ปลาบึก
โบดูปลาอะไรเนี่ย
ปลาคราฟ แล้วทำไมนี่มันอยู่ใกล้กันไม่ได้
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ทำไมมันไม่กลัว ทำไมมันไม่กลัว
มันก็จะกินมือเราเห็นไหม
มันสวยนะพี่เนาะปลาทองอ่ะ
ดูสิมันอ้าปาก
อ๋อวันหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว
นี่ถุงละเท่าไหร่เนี่ย
3 เดือนกับยายซัมฟาร์เมอร์
ปลาดุกปลาหมอครับ
ปลาดุกรัสเซียปลานิ่นปลาไนปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนปลาหมอค่ะ
ปลาหมอปลาดุก
กินงูกินเปลือก
ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอาสองอันนี้มาล้างนะคะ
ต้องล้างหินก่อนวิธีการล้างเขาก็จะเขย่าในน้ำอันนี้คือใส่ชั้นล่างสุด
ใช่ค่ะ สะอาด
ไม่ได้ใช้
เพื่อ
ชั้นล่างสุดจะเป็น
ใยละเอียด ทับใส่อันนี้ใยหยาบ แค่นี้เอง โอเค
เดี๋ยวไล่ไปตรงนี้
อันนี้ได้แล้วได้แล้วโอเคประมาณเท่ากันอย่างนี้แล้วก็มาเสียบเข้าตรงนี้เฉยๆแข็งแรงเลยทำเป็นน้ำตกให้ปลาก็ได้ค่ะ
ปลาอะไรคะเนี่ย จระเม็ดถุงละยังไงคะ
ถุงละ100 บาท
ปลารวมมีอะไรบ้างคะ
ปลาดุกปลานิลปลาไนตะเพียนค่ะ
อ๋อรวมกันหมดเลย
แล้วปลานี้อ่ะ
ปลาไหล
ปลาไหลค่ะปลาไหลติดสเก็ตค่ะบิ๊กอุ้ยเดี๋ยวนี้มีไหมคะ
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อ
ยังไม่มีเลยค่ะพี่ ปลาไหลปลาร่วม3 ตัว 100กับ2 ตัว 100 บาทค่ะ
นะเออนั่นแหละตะภาพน้ำ เนี่ยปลาหมออยากให้ป๊อปเลี้ยงปลาหมอเนี่ย
ปลาหมึกมามีไม่รู้
โอ้ดูปลาบึกเยอะมาก
ไหนปลาหมึกมันอ่านว่าอะไรน่ะ
ปลาหมึก
ไหนตัวอะไรเนี่ย
ปลาบึก
ปลาบึก
เขียง
โบมาดูอันนี้เนี่ยโบ
ดูตัวใหญ่มากเลย
โบดูปลาอะไรเนี่ย
ปลาครา
ปลาคราฟโอ้มันจำได้แล้วนี่ป๊อป ไงอยู่ข้างใน
ไม่มีเลย อยู่ไหน
อยู่ในนู้น
สีมันสวยมากเลย
สีมันสวยอ่ะโบชอบไหมเอาโบระวังทำกล้องตกลงไป
นี่ตัวเล็ก
ตัวนี้เท่าไหร่ล่ะคะ อ๋อ ตัวใหญ่กับตัวเล็กมันอยู่ด้วยกันได้ไหมคะปลาครับ มันไม่กัดกันเหรอคะ เครื่องอย่างนี้มันเท่าไหร่คะเนี่ย
ถังเล็กใบละ400อันนี้จะ10 ลิตร ถังกอง20 ลิตรก็จะ500ใหญ่ขึ้นมา10 ลิตรก็ใบละ800
800
ถ่ายไป
ก็จะเป็นปั๊มลมธรรมดา
ปลาคาร์ฟเหรอคะ
สวยมาก
มันอยู่ใกล้กันไม่ได้
อ๋อ
แล้วทำไมนี่มันอยู่ใกล้กันไม่ได้
อยู่ไม่ได้ลูก
ตู้ขนาดไหนคะ
มันจะแกล้งกัน
อืม อ๋อขนาด8ตัวยัง
ขอถ่ายด้วย
แน่น ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไม่ถึงค่ะประมาณ
อืม
ไซส์
นี่ก็มี
เอาไปตัวขนาดไหนคะ
เอาไปตอนนั้นแค่เล็กๆนี่เองค่ะ
เลี้ยงหลายเดือนไหมคะ
โอ้นานมากแล้วค่ะเลี้ยงนานมาก
อ๋อ
แต่ตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กเนี่ยเพิ่งใหญ่ประมาณ
แล้วเอามือตก
เขียนปั๊มได้ไหมคะ
เห็นไหมปลาทองที่เราเลี้ยง 7 บาท ราคา ใหม่5 บาท ป๊าป๊า
ฮะ
ปลาสอแดง
ไหน
ปลาสอแดงกุหลาบ5
ไม่ใช่กุหลาบหางไม้ราคา5 บาท
ไหม
ใช่
อุ้ยอยากจับ
โอ้ยปลานี่ไงพันปลาคาร์ฟเนี่ย
ทำไมมันไม่กลัว ทำไม
เขาดูแล้วเขาสนใจก็จะได้มาเอาที่นี่เลย
ตัวเล็กมันกลัวทำไมตัวใหญ่มันไม่กลัว
ไหนตัวเล็กตัวไหนกลัว
นี่เดี๋ยวจะไปจับให้ดูนะตัวเล็กเนี่ยมันจะกลัวเห็นไหมมันก็จะขยับออกมา
อ๋อ ก็มันกลัวสิหนูจะไปตีมันอ่ะ
แล้วเนี่ยมันไม่กลัวแล้วอันนี้ใหญ่สุดเลยไม่กล้าจับป๊าป๊าจับให้หน่อยได้ไหม
มันก็จับเลยเนี่ย แต่มันก็จะกินมือเราเห็นไหม
แต่ว่าทำไมมันกินไม่ได้
กินไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ด้านนอก
มันสวยนะพี่เนาะปลาทองอ่ะ
ดูสิมันอ้าปาก
ใส่ค่ะเพราะมันเป็นน้ำประปา ทำให้คลอรีนเขาระเหยออก
ใส่ไว้กี่วันคะนี่แล้วถึงใช้ได้
วันหนึ่งค่ะ
อ๋อวันหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว
ใส่ยาฆ่าคลอรีนด้วย
นี่ไงปลาสอแดงที่เราเอาไปเลี้ยง
มีปลาดุกกับปลาหมอนั่นเด้
มีปลาดุกกับปลาหมอ
ครับ
อยากจับปลาจังเลย
ปลาเพศกินห้องร่วมเป็นไงตัวครับ
ปลานิ่นจิรดาป่ะนี่
ยี่ได้ร้านครับ อันนี้3 เดือนในโลก ตัวนี้ครับซ้ำนี่เริ่มขยายพันธุ์ครับ
อ๋อ 3 เดือนเริ่มขยายพันธุ์
ตัว
แม่นพอนะครับตัวนี้เริ่มขยายพันธุ์ตัวนี้3 เดือนในโลนึงข้างล่างมัน
3 เดือนได้โลนึง
ครับ
อ๋อมันจะใหญ่เร็ว
ครับครับ
นี่ถุงละเท่าไหร่นี่
ถุงละ100 ตัวครับ100 บาทครับถ้า3 ถุงนี่250ครับ
อ๋อ3 ถุง 250ถ้าจังสิก็คือกันบ่
ครับโล50 บาทครับ อันนี้มันแค่30 ตัวครับ
อันนี้จะแพงกว่าใช่ไหม
อ๋อ 30 ตัว
แม่แพงกลัวครับตัวละ3 บาทครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็คืออันนี้จะโตช้ากว่า
ซ่าครับซ่า เพราะตัวนี้เป็นปลาซีพี่เขาเลี้ยงกระสร้างแบบตัวยังไง
ให้ไปจับอยู่บ้าน
อืม3 เดือนก็โต
แม่น
เม็ดขนาดนี้ใช่ไหม
ครับครับเล็กๆนี่แหละ
อ๋ออาหารปลาดุกเม็ดเล็กเนาะ
ครับ
นะขอบคุณครับ อืม
นี่จะขยายพันธุ์ได้ออกลูกได้
ตัวละบาท
ปลาดุก
ป๊าป๊าอยากจับปลาจังเลย
นี่แหละของเจ้าปลาหมอเนี่ยไปเลี้ยงเดี๋ยวเตรียมบ่อเสร็จจะมาเอาไปเลี้ยงมันก็ยังซ้ำฟามือนี่เนาะพี่เนาะ
แม่นที่เขาซื้อกินในตลาด
จักโลจักเดือนนะสิใหญ่ซ้ำฟามือ 3 เดือนก็ใหญ่ซ้ำฟามือ
3 เดือนครับ
อืม
ไปยังครับปลาดุกปลาหมอครับ
ปลาดุกรัสเซียอันนี้ปลาดุกบิ๊ก
แต่ว่าใส่ผัก
บิ๊กอุ้ยยังบ่มีนั่นน่ะเนาะ
ไม่ได้
ฮะ
ตัวนี้ครับเลี้ยงง่าย
บิ๊กอุ้ยยังบ่มีเนาะ
ย่างครับย่าง
เดี๋ยวไปเตรียมบ่อเสร็จแล้วก็มาซื้อนาเขานี่แหละ
ครับครับ
มันมีอย่างแน่
นี่ได้แต่เพี้ยนปลาหมอ
ปลานิ่นปลาไนปลาตะเพียนปลาหมอปลาดุก
แม่จ้าเด้
เอาปลาหมอกระลอกน้ำเขาได้บ่เอื้อย
ได้ค่ะ
เลี้ยงรวมกันได้
ค่ะแบบเดียวกันเลย
นี่ถุงละเท่าไหร่เนี่ย
ถุงละ 100
ถุงละ100 บาทจ้า
ปลานิ่นปลาไนปลาตะเพียน
ปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลาหมอค่ะ
ปลาหมอปลาดุก
ให้กินหัวอาหารมันว่ากินหมูหรอกค่ะ
อืม
กินแบบว่ามันอิ่มแล้วมันก็บ่ไปหากินหมูหรอก
อืมค่ะ
ก็ว่ากินหมูกินเพื่อนกิน
ถ้าว่าเขาเอาไปเลี้ยงเอ้ยเขาไปปล่อยเขาก็เอาแบบนี้สิกระไดก็เอาสนิทเนาะ
แม่นค่ะแม่น
โอเคเดี๋ยวผมจะมาซื้อปลาหมอกับพี่เขาเนี่ยตัวละ3 บาทป่ะพี่
ตัวละ3 บาทค่ะ
เนาะ
สิ่งที่สำคัญก็คือ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอาสองอันนี้มาล้างนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้ ได้เลยครับ หินอย่างละโลเลยนะหนูเอาให้
เอาของออกมาดู ต้องล้างหินก่อน วิธีการล้างเขาก็จะเขย่าในน้ำ
ล้างเลย
เอาไปไหม ใส่ทั้งถุงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะใส่ทั้งถุงเลย โอเคแล้ว เชฟเราก็ใส่แบบนี้ทั้งถุงเลย
อ๋อ ใส่ทั้งถุงเลย
ใส่เยอะยิ่งดีนะคะพวกหิน
อันนี้คือใส่ชั้นล่างสุด
ใช่ค่ะ
เป็นหินภูเขาไฟ
ใช่ค่ะ เครื่องเต็มเลยมันถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ มันถึงสะอาดพวกขี้ปลาก็จะแบบสะอาด นี่แบบ ใส่หมดไหมหรือไม่ใส่หมดถ้าไม่ใส่หมดเอาเก็บไว้ใช้อีกนะเพราะว่ามันถุงละโลเลย
เอายังไงปกติใส่ยังไง
สามถุงก็ได้นะ
ถ้าใส่หมดยิ่งกรองได้ละเอียดไหม
ได้ใช่ใส่
ใส่หมดนั่นแหละ
ก็ใส่หมดดีกว่า
หมดเลยเนาะโอเค
เพราะเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไร
ไม่ได้ใช้อะไร
เผื่อจะได้เอามาเปลี่ยน
ไม่เป็นไร
อันนี้ก็แกะทิ้งไว้ในนี้เลย
อันนี้คือชั้นบนขึ้นมาหน่อย
อันนี้ ไบโอบอน ใช่
ชั้นล่างสุดจะเป็นหินภูเขาไฟ
ใช่ ต่อไปก็
ชั้นต่อไปเป็นไบโอบอล
นี่เลยละเอียด
แล้วก็เป็นใยละเอียด
ใยละเอียด
อ๋ออันนี้เราใส่แค่ถุงเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันใหญ่มาก ใยละเอียด พับใส่ธรรมดาเลย เนื้อออกก็ได้เนาะ อันนี้จะตัดหรือว่าใส่หมดคะ
ตัวนี้คืออะไรครับ
อันนี้ใยหยาบ
ใยหยาบ
ใส่หมดเลยก็ได้มั้ง
อันนี้ใยละเอียดใส่หมดเลยมั้ย
ฮะใส่หมดเลยเนาะ
อืม
ใส่หมดเลยใช่ไหม มันสามารถตัดออกมาได้อีก
โอ้ นี่
แค่นี้เอง
อันนี้ของน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะแค่นี้เองเสร็จ
เอ้ยอันนั้นเนี่ยก็
ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะมันเป็นตัวบีบน้ำให้น้ำมันแรงแล้วก็ให้มันออกตรงนี้เลย
อ๋อ เห็นไหม
อืม
โอเค ที่ว่าท่อมันตันก็คือนั่นแหละสมมุติว่าอย่างนี้มันก็จะล้นขึ้นมาตรงนี้
ถ้าเห็นว่าท่อตันก็คือก็ปิดสวิตช์เครื่องก่อนแล้วก็เอาไปล้างใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อต้องใส่อะไรอีก
ฝาปิดฝาเลย คือเป็นอันเสร็จสมบูรณ์
อ๋อแค่นี้
ใช่ค่ะน้ำก็จะใสแบบนี้เลยไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย
ติดตรงนี้ เดี๋ยวไล่ไปตรงนี้
พี่ไล่หน่อย ทางนี้ได้แล้วเหลือตรงนี้
เดี๋ยวนะตรงนี้
เหลือตรงนี้ ปึ๊บได้แล้วโอเค ล็อกเลยนะ ปึ๊บ
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย เอามาลองเครื่องตรงนี้กัน เราไปซื้อสายยางที่ก็วัดเอาตรงนี้ ปึ๊บ
น้องเขาว่าลืมซื้อสายยาง
<laughs> ลืมซื้อสายยาง
ไว้
นี่พี่เวลาพี่ไปซื้อ พี่วัดเอามันมีตรงนี้ต่อให้หลาย หลายลูกตรงนี้ หัวมันเราจะใช้หัวไหนดี หัว
ปกติหนูใช้หัวไหน
เล็กสุด
ทำเลย
เอาต่อใส่ไปให้เลยก็ได้
ใช่หนูใช้เล็กสุดเลย
อ๋อ
อ่ะอันนี้เก็บไว้เพราะว่ามันจะได้เท่าๆกันกับสายยางตัวนี้เราจะได้ซื้อง่ายหน่อย เผื่อฉุกเฉิน
ขนาดเท่ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะหัวนี้เท่ากัน ปึ๊บ
ตัวข้างล่างแล้วกัน
อันนี้
อันนี้เป็นท่อส่งน้ำเข้าตัวกรองเหรอหรืออะไร
หมุน ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยใช่ค่ะก็เอาสายยางต่อจากตัวนี้มาเข้าตัวนี้เหมือนตัวนั้นเลยทำแบบนั้นเลยค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้เข้าตัวนี้
ใช่ ไม่ใช่เอาสายยางมาเชื่อมสายยางมาใส่ตรงนี้ให้มันยาวมาถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวหนูใส่ให้ดูนะ
อ่ะป้าถ่ายเอาเดี๋ยวให้น้องบอก
เดี๋ยวหนูเอานี่ใส่ให้ดูสมมติว่า นี่มันเข้าไม่ได้นะสมมติเฉยๆสมมติก็เราไปซื้อสายยางให้มันประมาณเท่ากันอย่างนี้แล้วก็มาเสียบเข้าตรงนี้เฉยๆค่ะ
อืม
ใส่อย่างนี้เฉยๆ กะเอาว่าบ่อเราจะเอาลึกเท่าไหร่ประมาณถ้าเท่าหนูก็ประมาณเท่าไหร่นี่
1 เมตร 2 เมตร
2 เมตรไหมหรือ 2 เมตรเนาะประมาณเท่าหนูก็เอามาใส่ตรงนี้เสียบเข้าตรงนี้เลยค่ะ
เอ๊ะเหมือนเครื่องดูดมันไม่เหมือนของเราเลยใช่ไหม
ใช่ตัวนี้มันตัวใหญ่กว่าค่ะ ของหนูอันนี้มัน7,500
กำลัง 7,500 วัตต์
ใช่ค่ะตัวนี้ของหนูมันแค่5,000ตัวนั้น
7,500วัตต์
ใช่ตัวนี้
เหมือนตัวนั้นมันดูดีกว่าเลยเนาะ
ตัวนี้สวยกว่าน้ำจะแรงกว่าใช่
เหรอ
ทองแดงแท้
น้ำจะแรงกว่ากันเยอะอย่าเปิด
ทองแดงแท้
ไม่มีน้ำนะเครื่องจะไหม้พวกนี้ต้องอยู่ในน้ำเป็นปั๊มน้ำค่ะ
อ๋อ
ต้องอยู่ในน้ำตลอด ใช้ได้นานหลายปีอยู่ครับ ใช้ได้นานหลายปีมากตัวนี้ค่ะใช้ได้จนลืม นี่ค่ะ
อืม
แรงมาก แรงเลย ทำเป็นน้ำตกให้ปลาก็ได้ค่ะที่เขามาเชื่อมต่อน้ำตก ถ้ามีแผนได้ทำน้ำตกตัวนี้ก็สามารถเอาไปเชื่อมเป็นตัวปั๊มดูดน้ำตกได้เลยตัวนี้ก็ไม่ต้องซื้อใหม่ ค่ะ
อืมโอเค
ตัวนี้แรงมาก
เอ๊ะทำไมตัวนั้นมันไม่เห็นพุ่งออกมาเลย
มันพุ่งเข้าต่อเข้าเครื่องแล้ว
มันต่อเข้าเครื่องไงหวง คือน้ำมันจะเข้าไปที่เครื่องแล้วก็
อ๋อ
ใช่
กรองออกมา
อ๋อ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 เข้าใจ
ใช่ค่ะตัวนี้ต้องไปเอาสายยางมาใส่
ก็เหมือนอันนี้ต่อสายยางเข้านี่
ใช่ค่ะ
แล้วน้ำก็จะมาขึ้นข้างบนตรงนี้
ใช่แล้วมันก็จะลงไปข้างล่าง
แล้วทีนี้ แล้วตัวนี้เป็นการทำอะไรเนี่ยเป็นการ
เวลาเปลี่ยนน้ำ ล้างถัง แล้วก็เปิดปั๊มแบบนี้ก็ได้แล้วก็หมุนอย่างนี้มันก็จะรัน หมุนของมันไปเองแต่หนูว่ามันไม่สะอาด
ก็คือเอามาล้างเอง
เอามาล้างเองเลยใช่
อ๋อ
ก็คือถ้าเกิดได้มาทำงานก็คือทำอย่างนี้ได้เลย
ใช่ค่ะตัวนี้คือพร้อมใช้งาน
โอเคไหมพร้อมใช้งาน
อืม
ใช่ถ้าจะล้างถังก็เหมือนของหนูแต่หนูว่ามันไม่สะอาด ทำเอาออกมาทำเหมือนของหนูเลยดีกว่าที่ว่ามาล้างเองเลยเพราะว่าล้างเองแป๊บเดียวเองค่ะแป๊บเดียวเอง
หนูอย่าลืมเตรียมปลาไว้ให้พี่หน่อยด้วยไอ้ตัวจุดหัวแดงให้หาให้ด้วยหน่อยเออ
ได้ ถ้ามันมีเดี๋ยวหนูเก็บไว้ให้เลยได้ค่ะ อ่ะอันนี้แยกออกเนาะเพราะว่ามันเปียกแล้ว
เอาใส่ถุงซัก
เอาได้เลยได้ค่ะ
เนาะ
อืม
อันนี้ก็ปิดโอเคไหม
เอากล่องมันเก็บไว้เลยค่ะเผื่อ